สวัสดีค่ะเด็กๆสำหรับวันนี้นะคะมาพบกับวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูจะนำเสนอสาระภูมิศาสตร์หน่วยการเรียนรู้ที่ 4 ค่ะเรื่องของความสัมพันธ์ของตำแหน่งที่ตั้งระยะทิศและแผนผังของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นะคะ สำหรับวันนี้นะคะเด็กๆก็จะได้เรียน ในเนื้อหาอะไรบ้างนะคะ เรื่องของความสัมพันธ์ตำแหน่งที่ตั้งระยะของทิศเด็กๆก็จะได้เรียนเรื่องของตำแหน่งระยะและก็ทิศ และก็เรื่องของแผนผังนะคะความสัมพันธ์ของตำแหน่งระยะและทิศและสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวของเรานะคะ เด็กๆมาดูค่ะตำแหน่งระยะและก็ทิศค่ะ สิ่งทั้งหลายที่มีตำแหน่งที่ตั้งนะคะ ตำแหน่งที่ตั้งหมายถึง สถานะของที่ตั้งของสิ่งต่างๆ สิ่งของทุกสิ่งมีตำแหน่ง มีที่ตั้งบนพื้นผิวโลกนี้นะคะ เด็กๆก็ดูนี่ขนาดการเลี้ยงสัตว์ใช่ไหมคะก็ต้องมีตำแหน่งที่ตั้ง วัวก็ต้องไปอยู่ในคอกอยู่ในทุ่งนาต้องอาศัยอยู่ในพื้นที่พื้นดินนะคะบ้านก็เช่นกันค่ะบ้านก็ต้องมีตำแหน่งที่ตั้งของบ้านนะคะบ้านอยู่ตั้งอยู่ตรงไหนโพสามต้นถ้าตั้งอยู่ข้างวัดอรุณนะคะนี่คือบอกตำแหน่งที่ตั้งนะคะ ต่อไปค่ะ สิ่งทั้งหลายมีความสัมพันธ์กันด้วยระยะ ระยะคือสิ่งต่างๆที่เรามองเห็นตั้งแต่สองสิ่งขึ้นไป เราจะเห็นว่าอยู่ใกล้หรืออยู่ไกลจากกันนะคะ เช่นการวัดคืบ การวัดเป็นศอกเห็นไหมคะระยะระหว่างคืบกับศอกระยะห่างก็จะมีความแตกต่างกันไปนะคะ การวัดก้าวการวัดเป็นวานะคะ นี่คือสิ่งต่างๆที่บอก ระยะ เด็กๆมาดูค่ะเรื่องของทิศค่ะ เด็กๆทราบไหมคะว่าทิศหลักมีทั้งหมดกี่ทิศ สิ่งต่างๆสัมพันธ์ด้วยกันด้วยทิศเด็กๆดู นะคะทิศมีทั้งหมดเป็นทิศหลักมี4ทิศค่ะ ก็มี1ทิศเหนือ2ทิศใต้3ทิศตะวันออก4ทิศตะวันตกนะคะ มีทั้งหมด4ทิศนั่นเอง ความสัมพันธ์ของตำแหน่งระยะและก็ทิศสิ่งต่างๆรอบตัวของเรานะคะ นี่คือแผนผังค่ะ แผนผังบอกกำหนดระยะที่ตั้งของสิ่งต่างๆนะคะ เช่น โรงเรียนอยู่ใกล้กับอะไรโรงเรียนอยู่ใกล้กับ สถานีตำรวจ โรงเรียนอยู่ใกล้กับโรงพยาบาลนะคะนี่คือสิ่งต่างๆ ที่อยู่รอบตัวของตัวเรานะคะบอกที่ตั้งบอกตำแหน่งบอกระยะนะคะบอกทิศ เด็กๆมาดู ข้อที่ 3 เรื่องของแผนผังกันบ้างค่ะ แผนผังคือแบบที่เขียนย่อแสดงรายละเอียดของสิ่งต่างๆว่าตั้งอยู่ในตำแหน่งใดโดยใช้สัญลักษณ์แทนสิ่งต่างๆเนี่ยค่ะแผนผัง อย่างเช่นเราจะเขียนแผนผังในห้องเรียนเราก็สามารถที่จะเขียนได้นะคะ แผนผังคือแบบที่เขียนย่อแสดงรายละเอียดของสิ่งต่างๆว่าตั้งอยู่ตำแหน่งใดโดยใช้สัญลักษณ์แทนสิ่งนั้นเราก็ใช้เป็นกำหนดสัญลักษณ์นะคะไม่ได้ยกบ้านยกสนามมาแต่เราเป็นการวาดจำลองแล้วก็เอาสัญลักษณ์มาแทนค่ะ เดี๋ยวเราจะมาวาดกันในตอนที่เราเรียนนะคะนี่คือคลิปวิดีโอสั้นๆของเนื้อหานะคะเดี๋ยวคุณครูจะให้เพราะว่าเด็กๆได้เรียนเรื่องของตำแหน่งที่ตั้งของทิศในหน่วยที่4เนี่ยมาหลายชั่วโมงแล้วสำหรับช่วงท้ายนะคะคุณครูก็จะมีแบบวัดผลประเมินผลหรือแบบ ข้อสอบ หลังเรียนค่ะ นะคะ เด็กๆมาดูข้อใดกล่าวถูกต้องก็บอกนะคะ ข้อ1ตอนเช้าดวงอาทิตย์จะขึ้นทางทิศตะวันออก ข้อที่2ตอนเช้าดวงอาทิตย์จะขึ้นทางทิศตะวันตก 3ตอนเช้าดวงอาทิตย์จะขึ้นทางทิศเหนือเด็กๆว่าตอนเช้าที่คุณครูเคยสอนมาดวงอาทิตย์จะขึ้นทางไหนคะ ดวงอาทิตย์ต้องขึ้นทางทิศตะวันออกเด็กๆสังเกตดูนะคะว่าถ้าตอนเช้าเด็กๆหันหน้าไปทางใดด้านนั้นก็จะเป็นด้านทิศตะวันออกเสมอดวงอาทิตย์เนี่ยก็จะส่องมาตรงที่หน้าของเรานะคะให้ถือว่าเป็นทิศตะวันออกเบื้องหลังของเราก็ทิศตะวันตกขวามือของเราก็ทิศใต้ซ้ายมือก็เป็นทิศเหนือ